สรุปว่า <laughs> ตักมาประมาณนี้ครับ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าลูกได้กินข้าวครับ จริงๆซื้อข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ว่าจานละประมาณสัก400 300นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ใช้สิทธิ์ครับ ผ่านตม.ไม่ยอมถ่ายรูปครับ กว่าจะผ่านมาได้ครับ โอ้โห เบอร์10เลยครับ สวัสดีครับ เย็นแล้วครับ ลิก้าเริ่มหิวครับ ก่อนที่เราจะไปสิงคโปร์คลิปนี้ก็อาจจะรีวิว Miracle Lounge อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วในส่วนของ Miracle Lounge ที่สุวรรณภูมิ airport นะครับ แต่วันนี้อาจจะคุยกันในเรื่องของว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวของเรา 4 คน เข้า Miracle Lounge โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ เราก็ต้องมาเช็คว่าบัตรของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เข้ามาข้างในแล้วครับ ลิงน้อย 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 เอ็งยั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 งโอ้ได้ password มาด้วยเหรอครับ password Wi-Fi อะครับ ครับ วันนี้เนื่องจากว่า พาลิงน้อยมากับ ปู่กับย่าด้วยครับ หรือกงกับอาม่า คือเราก็คือพ่อแม่แล้วก็มีผู้ปกครองก็คือผู้ปกครองของเรานะครับ ก็คือพ่อแม่เราอีกทีหนึ่งคราวนี้ 4 คนจะเข้ายังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัตร Citi นะครับ Citi Premier กับ Citi Mercedes นะครับ เราสามารถเข้ามาได้เลยครับ ถ้าเราไม่มี 2 บัตรนี้ เราก็ต้องเสียคนละประมาณ 1,500 ครับ แต่พอเรามี 2 บัตรนี้เนี่ย เราก็ใช้สิทธิ์ของบัตรเครดิตของเราได้ครับ ก็มาดูรายอาหารกันครับ วันนี้ช่วง เย็นตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก4 โมง5 โมงครับ อันนี้เป็นซุปข้าวโพด อันนี้เป็นข้าว แล้วก็มีแกงกะหรี่มั้งครับ หรือพะแนง แกงเป็นแกงกะหรี่ครับ แล้วก็มี หมูอะไรอะหมูพริกไทยดำ แล้วก็มีผัดผัก อันนี้จะเป็นผัดผักครับ โอ้ผัดผักน่ากินมาก แล้วก็สามารถสั่ง อันนี้น่าจะเป็นข้าวมันไก่ครับ วันนี้ปกติครั้งที่แล้วทำเป็นก๋วยเตี๋ยวอ๋อก๋วยเตี๋ยวน้องเขาก็มี นะครับก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวมันไก่ก็มีเกี๊ยวก็มีครับ วันนี้คนน้อยคลิปที่แล้วที่ผมทำอ่ะ คนเยอะกว่านี้ ก็ลองเลือกดูนะครับบังเอิญ flight ผมคือจองก็ว่าจองผิดก็ว่าได้คือเราเป็นห่วงลูก เราก็กังวลว่า เดี๋ยวเขาจะไม่ได้นอนช่วงบ่ายเราก็เลยเลือกเป็นช่วงเย็นแต่พอไปถึงนู่นก็นู่นเที่ยงคืนกว่าครับ นี่ก็จะเป็นพวกโซนเบเกอรี่พวกผลไม้อันนี้น่าจะตัดเป็นสลัดก็ได้นะครับ เป็นสลัด ได้หมดเลยชากาแฟเครื่องชงกาแฟ แล้วก็ครัวซองนะครับแล้วก็มี เป็นอาหารเสริมให้กับเด็กคอนเฟลกมีไอศครีมด้วยครับมีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็วานิลา มีจุดที่เราสามารถแบบว่านั่งทำงานได้นั่งได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ <laughs> สำหรับสายดื่มครับ สายดื่มเนี่ยเราจะมี พวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับก็สามารถทำเองได้เลยครับ มีแก้วมีอะไรแล้วก็ มีเบียร์ หลายยี่ห้อมากก็คือมีสิงห์ลีโอช้าง นะครับแล้วก็น้ำพวกเป็นน้ำอัดลม มีหมดเลยครับ อันนี้เป็น sparkling น้ำอัดลมก็มีครับมีทั้ง zero และไม่ zero นะครับแล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็เก้าอี้ครับก็จะมีแบบว่าให้นั่งแบบ สบายๆนะครับอันนี้ย่าเขาเพิ่งเริ่มต้น <laughs> เริ่ม ดูสิ ใช้สิทธิ์ด้วยการดื่มน้ำส้มกับโซดาแค่นี้เองนะครับส่วนกงนี่หิว <laughs> กินก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำว่าหลังจากตอนนั้นที่ผมทำไปก็น่าจะ เรียกว่า ปีหนึ่งแล้วมั้งครับ ในปีที่แล้วตอนช่วงเปิดประเทศใหม่ๆ ตอนนี้ก็ห้องน้ำก็ยังเหมือนเดิมก็คืออาบน้ำได้ที่นี่คือห้องน้ำมีห้องที่เป็น shower room ครับ เนี่ยครับ เป็น shower room ขออนุญาตไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็มีห้องผู้สูงอายุ แล้วก็ห้องน้ำทั่วไป นะครับด้านใน คือ จำได้ว่าห้องที่เป็น ห้องอาบน้ำเนี่ยจะมีพวก เครื่องใช้นี่โอ้เปิดมาได้ ตอนแรกนึกว่าเปิดไม่ได้ครับมีเครื่องใช้ให้นะครับพวกแปรงสีฟันก็มี <laughs> ไดร์เป่าผมก็มีมาอาบน้ำได้สบายๆครับสำหรับ ใครที่มีบัตรเครดิตผมว่า ก็ใช้สิทธิ์เถอะครับ ก็จะสะดวกหน่อยผมว่า City Premier ก็สมัครไม่ยาก ก็สามารถสมัครได้แล้วก็มีโซนที่เป็นนั่งอ่านหนังสือแต่ไม่มีอาหารแบบเงียบๆ เราที่นี่ใหญ่พอสมควรครับ มีเครื่องดื่มเล็กน้อยอยู่ตรงนู้นแล้วก็ดูไฟล์บินได้ครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศแบบเร็วๆนะครับของ Miracle Lounge ที่สุวรรณภูมิ airport ครับ สรุปว่า ตักมาประมาณนี้ครับ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าลูกได้กินข้าวครับ จริงๆซื้อข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ว่าจานละประมาณสัก 400 300 นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ใช้สิทธิ์ครับ